สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวอำเภอท่าใหม่จ้ะ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีจ้า มาเที่ยวโบสถ์ โบสถ์ โบสถ์นักบุญโยเซฟจ้า โบสถ์นักบุญ ยอแซฟกรรมกรอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็เป็นโบสถ์ โบสถ์คริสต์จ้ะ ก็สวยดีจ้า ก็พามาชม โบสถ์คริสต์ที่อำเภอท่าใหม่จ้ะ วันนี้มาเที่ยวท่าใหม่ก็เลยแวะ แวะเที่ยวโบสถ์จ้า โบสถ์คริสต์ นักบุญยอแซฟกรรมกรจ้ะ บรรยากาศด้านในก็จะมีโรงเรียนจ้ะ อยู่ด้านหลัง ด้านหลังของของโบสถ์คริสต์จ้ะ มาชมบรรยากาศในโบสถ์คริสต์กันนะคะ เนี่ยจ้า ก็สวยงามดีเหมือนกันจ้า ก็มีต้นไม้ต้นนี้ ใบเขาจะสวยงามมากเลยจ้ะ ใบจะออกสีเขียวชมพูจ้ะ ผ่านมาก็มาแวะจ้ะ มาแวะที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ก็แวะเข้าชมโบสถ์คริสต์เอ่อโบสถ์คริสต์จ้ะ ขออภัยจ้า พูดผิดเมื่อกี้ โบสถ์คริสต์ก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จ้ะ เป็นโบสถ์ไม่ใหญ่นะ ไม่เหมือนในตัวเมืองจันทบุรี อันนี้จะเป็นอำเภอจ้ะ อำเภอท่าใหม่ ก็ชมบรรยากาศ สวยๆจ้ะ ชมโบสถ์แล้วก็ชมต้นไม้จ้ะ ต้นไม้นี้ก็ ดูสวยมากเลยจ้ะ ใบเขาก็จะเป็นเนี่ยจ้ะ สีชมพู ออกเขียวๆ แปลกดีจ้ะ ก็สวยงามจ้า ผ่านมาทางอำเภอท่าใหม่ จะไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรก็ มีเยอะจ้ะ ทะเล จันทบุรีจ้ะ ผ่านอำเภอท่าใหม่ก็ไปนู่นนะจ้ะ ทะเลต่างๆของจันทบุรีจ้ะ ก็มาแวะถ่ายโบสถ์คริสต์ นักบุญยอแซฟกรรมกรจ้ะ ที่เขาเขียนป้ายไว้เนาะ อันนี้ก็คงน่าจะ จะปิดนะจ้ะ ก็เดินเข้ามาชมบรรยากาศด้านในจ้ะ ก็สวยงามจ้า ก็จะเป็นโบสถ์เล็กๆอีกแห่งหนึ่งใน อำเภอท่าใหม่จ้ะ พาเที่ยวจ้า พาเที่ยวจ้า พาเที่ยววันนี้มาที่อำเภอท่าใหม่ ก็มาเห็นเนี่ยจ้ะ โบสถ์คริสต์ก็เลยอ่า ถ่ายไว้เนาะ ก็สวยงามดีจ้า บรรยากาศก็ดีจ้ะ เนี่ยจ้า พาเที่ยว พาเที่ยวไปเรื่อยจ้ะ บรรยากาศอ่านั่นนะจ้า ชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยจ้ะ สวยมากเลยจ้ะเนี่ย อันนี้เป็นใบเขานะคะเนี่ย สวยงามมากเลยจ้ะ เนี่ยจ้า มุมนี้ก็ สวยงามมากเลยจ้ะ พาเที่ยวโบสถ์คริสต์จ้า โบสถ์คริสต์นักบุญยอแซฟกรรมกรจ้า อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ผ่านมาก็เที่ยวชมจ้า ต้นไม้สวยมากเลยจ้ะ ใบก็สวยมากเลยจ้ะ ใบไม้นี้ของต้นไม้เนี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ จะออกเป็นสีชมพูเลยนะ สีชมพูอ่อนแล้วก็อมเขียวนิดๆอ่ะจ้ะ เนี่ยจ้า สวยงาม สวยงาม ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ thank you thank you thank you สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า